เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวภายในห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแหล่งข่าววงในของสโมสรอย่างคริสวีเลอร์นักข่าวของเดลี่เมลนะครับได้เคยรายงานทำนองนี้ไปแล้วรอบหนึ่งแต่กับล่าสุดครับเจ้าตัวนะที่ออกมาย้ำอีกรอบหลังเกมแพ้สเปอร์ 1-0 ว่าสถานการณ์ของทีมตอนนี้ไม่สู้จะดีนักโดยคริสวีเลอร์นะครับเปิดเผยซึ่งอ้างแหล่งข่าวในห้องแต่งตัวว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนได้สูญเสียความเชื่อมั่นในระบบการเล่นของรูเบนอาโมริมเนื่องจากว่านักเตะไม่สามารถตอบรับและก็เล่นระบบนี้กันได้อย่างถนัดนั่นเองครับแต่ว่าพวกเขายังคงสนับสนุนรูเบนอาโมริมแต่ว่าความพ่ายแพ้ที่มากขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้บรรดานักเตะเริ่มจะหมดความเชื่อมั่นในแผนการเล่นนี้เช่นกันโดยที่กลุ่มนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต่างไม่พอใจนั้นได้ให้ความเห็นว่าพวกเขานั้นยังคงเชื่อมั่นว่าทีมจะกลับมาชนะได้นะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็มาจากความสามารถส่วนตัวของนักเตะบางคนหรือความผิดพลาดของคู่แข่งและการที่ทีมได้โชคเล็กๆน้อยๆมากกว่าจะเป็นที่ตัวของแผนการเล่นครับซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นเองพร้อมกันนี้ครับนักเตะส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าในแต่ละเกมหากว่าเกมหนึ่งรอดตัวมาได้แต่เกมถัดไปอาจจะแพ้ซึ่งให้อารมณ์ประมาณว่านักเตะไม่ได้มีความมั่นใจว่าจะชนะคู่แข่งเหมือนแต่ก่อนแล้วเลยครับอย่างไรก็ตามครับคริสวีเลอร์ก็เปิดเผยว่าแหล่งข่าวในห้องแต่งตัวน่ะได้ระบุว่ารูเบนอาโมริมยังคงสามารถควบคุมห้องแต่งตัวของทีมได้ครับแต่ว่าพวกเขายังไม่มั่นใจว่าจะสามารถยื้อความเชื่อมั่นในตัวของนักเตะต่อผู้จัดการทีมคนนี้ได้นานแค่ไหนหากว่าวันเวลาผ่านไปแต่ว่าผลงานของทีมยังไม่ดีขึ้นนั่นเอง ไปต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าหนูชิโดโอบีกองหน้าวัย 17 ปีของทีมครับที่หลังจากนี้เราน่าจะได้เห็นหน้าค่าตากันมากขึ้นในทีมชุดใหญ่ทั้งนี้ครับต่อข่าวคราวของชิโดโอบีล่าสุดเป็นเรื่องราวการย้ายทีมของเจ้าตัวสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยคริสวิลเลอร์นะครับรายงานว่าอาร์เซนอลได้ทำข้อเสนอสัญญาที่มีมูลค่าสูงมากให้กับชิโดโอบีเพื่อรั้งให้นักเตะอยู่กับสโมสรต่อและถึงแม้ว่าตัวของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมชุดใหญ่ได้เข้ามาพูดคุยและพยายามวางแผนวิสัยทัศน์สำหรับอนาคตของนักเตะซึ่งรวมถึงการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และการเล่นฟุตบอลอายุต่ำกว่า 21 ปีในซีซั่นนี้อย่างไรก็ตามครับมันกลับไม่เป็นผลตามที่อาร์เตต้าวางแผนเอาไว้ด้วยจากฝ่ายของชิโดโอบีนะครับทางคริสวีเลอร์เข้าใจว่าเงินไม่ใช่ปัจจัยที่กำหนดในการตัดสินใจให้เขามาที่แมนเชสเตอร์แต่เป็นความรู้สึกที่ว่าเขามีโอกาสดีกว่าครับในการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ที่มันมากกว่าอาร์เซนอลนอกจากนี้ครับแหล่งข่าวยังเผยอีกว่าข้อความจากทีมชุดใหญ่ที่พูดถึงความถ่อมตนของชิโดโอบีและรวมถึงความประทับใจที่เขาแสดงให้กับรูเบนอาโมริมและก็ทีมงานของเขานะได้เห็นตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาได้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เร็วขึ้นด้วยนั่นเองครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดดาวยิงลูกหม้อของทีมนะครับที่ตอนนี้กำลังไปได้ดิบได้ดีกับการย้ายไปเล่นกับโอลิมปิกมาร์เซย์ในฝรั่งเศส พร้อมกับซัดไปแล้วกว่า 15 ประตูจาก 25 เกมแรกให้กับทีมดังแดนน้ำหอมโดยจากรายงานของ Sky Sports สื่อยักษ์ของอังกฤษนะครับได้ออกมาเปิดเผยกับเรื่องราวของเมสันกรีนวูดว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมของฝรั่งเศสแสดงความสนใจในตัวเมสันกรีนวูดและกำลังพิจารณาจะยื่นข้อเสนอประมาณ 75 ล้านยูโรในการดึงตัวมาร่วมทีมครับซึ่งในที่นี้หากว่าดีลการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้ส่วนแบ่งจากค่าตัวที่มากพอสมควร หลังมีรายงานว่าทัพปีศาจแดงได้แนบออปชั่นส่วนแบ่งจากการขายครั้งต่อไปอยู่ที่ 40% ครับจากมาร์เซย์หากพวกเขาขายเมสันกรีนวูดซึ่งเมื่อตีตัวเลข 40% จากค่าตัวตามข่าวที่ว่า 75 ล้านยูโรนั้นแมนยูไนเต็ดจะได้ส่วนแบ่งประมาณ 30 ล้านยูโรด้วยกันครับอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวของทางฝรั่งเศสยังมองว่าโอกาสที่มาร์เซย์จะขายเมสันกรีนวูดออกไปในราคา 75 ล้านยูโรมันก็ยังไม่สมเหตุสมผลสำหรับพวกเขาเท่าไหร่ เนื่องจากว่าตอนที่ซื้อมาจากแมนยูไนเต็ดนั้นราคาก็ปาเข้าไปแล้วกว่า 32 ล้านยูโรนั่นจึงทำให้พวกเขาจะได้กำไรจากดีลนี้ประมาณ 10 ล้านยูโรเท่านั้น และด้วยการที่เมสันกรีนวูดคือ key man สำคัญมากๆในแผนการเล่นของโรเบโตเดแซบี้ก็ยิ่งทำให้โอกาสที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นน้อยลงด้วยครับนอกเสียจากปารีสแซงต์แชร์กแมงจะยื่นซื้อในราคาที่สูงเกินกว่า 75 ล้านยูโรไปค่อนข้างมากนั่นเอง มาต่อกันที่ความเห็นของพอล ปาร์เกอร์อดีตกองหลังของทีมนะครับกับการออกมาวิเคราะห์การเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์ 2025 ซึ่งเขามองว่าการจะสอยนักเตะใหม่ 1-2 คนคงไม่อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อาโมริมดีขึ้นได้อย่างแน่นอน เพราะว่าปัญหามันมีหลายจุดเลยครับนอกจากนี้ทางปาร์เกอร์ก็ยังได้เลี้ยวไปจั่วการที่สโมสรเลือกจะตัดสินใจปล่อยดาบิด เดเคอาออกจากทีม แล้วเซ็นสัญญาดึงตัวอังเดรโอนาน่าเข้ามาแทนที่ ซึ่งจุดนี้เลยครับที่เขามองว่าสโมสรทำผิดพลาดมากๆ และมันก็ยังส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบันด้วยโดยกับเรื่องนี้ครับพอล ปาร์เกอร์ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า ผมมองว่าแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ไม่มีความเร็วมากพอ และเมื่อมองไปยังตำแหน่งผู้รักษาประตู ผมก็คิดว่าพวกเขาทำพลาดอย่างมหันต์ที่ตัดสินใจปล่อยดาบิด เดเคอาออกไปเร็วเกินไป ทั้งที่เขายังอยู่ในช่วงที่ดีของอาชีพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะยังเก็บเขาไว้ก่อน สร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ค่อยพิจารณาหาผู้รักษาประตูคนใหม่ เพราะว่านี่คือตำแหน่งที่พวกเขายังไม่ต้องรีบแก้ไข พวกเขามีจุดอ่อนให้แก้ไขอีกมาก แต่ถ้าว่าดันเลี้ยวมาผิดทางซ้ายอย่างนั้น และสำหรับผมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้รักษาประตูคือการใช้มือนะ ไม่ใช่เท้า ในแผงมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นจุดอ่อนเช่นกัน พวกเขาขาดความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นการซื้อนักเตะใหม่แค่ 2 คนคงไม่พออย่างแน่นอนกับสิ่งที่ทีมชุดนี้ หรือว่าที่อาโมริมต้องการ และที่สำคัญสโมสรอื่นอยากจะขายนักเตะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมล่ะ รวมถึงตัวนักเตะเองด้วยอยากจะย้ายมาที่นี่หรือเปล่า ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะมีใครอยากย้ายมาเจอกับปัญหาที่วุ่นวายที่นี่ด้วยคุณลองคิดดูสิ ถ้าคุณเดินเข้าไปในกองไฟมันจะสมเหตุสมผลไหมล่ะ และหากคุณมองจากมุมมองคนนอก ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ใช่ที่ที่มันน่าอยู่อีกแล้ว มันเต็มไปด้วยปัญหาที่หาทางออกไม่เจอด้วยซ้ำ เรามาต่อกันที่ความเห็นของริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของทีมครับที่ล่าสุดเขายอมรับว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตกชั้นมันไม่ใช่จะไม่มี เพราะมาดูจากตารางคะแนนที่ห่างจากโซนตกชั้นเพียง 12 แต้ม กับโปรแกรมที่อยู่ตรงหน้าอีก 13 เกม ซึ่งต้องเจอกับศึกหนักอีกหลายทีมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับอาร์เซนอล แมนซิตี้ เชลซี นิวคาสเซิล และแม้กระทั่งแอสตันวิลล่าซึ่งทางริโอก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าเขาเริ่มเห็นด้วยกับทฤษฎีที่ว่าทีมควรจะเก็บให้ได้อย่างน้อย 11 แต้มจากโปรแกรมทั้งหมดเพื่อการันตีการอยู่รอดบนลีกสูงสุดด้วยคะแนน 40 แต้มครับโดยริโอ เฟอร์ดินานด์ครับได้แสดงความเห็นต่อเรื่องนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจอปัญหาใหญ่จริงๆ ตอนนี้เราอยู่ห่างแค่ 2 อันดับเหนือโซนตกชั้นเองนะ มีคนบอกว่าทีมต้องการอย่างน้อย 11 แต้มเพื่อการันตีการอยู่รอด และผมก็เริ่มคิดแบบนั้นแล้วว่ามันอาจจะเป็นไปได้ ลองดูโปรแกรมที่เหลืออยู่สิ ผมพูดจริงๆเลยนะ นี่คือโปรแกรมที่หนักเลยล่ะ เอเวอร์ตัน อิปสวิช อาร์เซนอล นอตติงแฮมฟอเรสต์ แมนซิตี้ นิวคาสเซิล วูฟแฮมตัน เบรนท์ฟอร์ด ไบรตัน เชลซี แอสตันวิลล่า และก็เลสเตอร์ซิตี้ เกินครึ่งหนึ่งจากทั้งหมดคือทีมที่ผมไม่เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดจะเอาชนะได้ด้วยซ้ำ มีหลายทีมดีสุดอาจจะได้แค่ผลเสมอ และก็มีทีมเดียวที่ผมพอจะเห็นว่ามีโอกาสได้ 3 แต้ม และผมไม่ได้บอกว่าจะชนะแน่นอนด้วยซ้ำนะ ก็คือเลสเตอร์ซิตี้เราเคยชนะพวกเขาได้หลายครั้งในซีซั่นนี้ ดังนั้นอาจจะพอมีหวังที่เราจะคว้า 3 คะแนนจากพวกเขา ปกติพอดูโปรแกรมที่เหลือเราจะพอเห็นว่าเกมไหนบ้างที่ทีมควรจะได้ 3 แต้ม หรือว่าต้องมีแต้มในมือแน่ๆ แต่ถ้าว่าตอนนี้ผมดูแล้วไม่เห็นเลยว่าเราจะเก็บ 3 คะแนนจากเกมไหนได้แน่ๆเลย นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ของทีมในตอนนี้ล่ะ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ